โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
เทศบาลตำบลกกโก จัดแถลงข่าวสืบสานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ตักบาตรข้าวต้มลูกโยน ข้าวสารอาหารแห้ง ยารักษาโรค วัดดงน้อย จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ศูนย์การเรียนรู้สัมมนาเทศบาลตำบลกกโก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายก่อพล หุนสกุล นายกเทศมนตรีตำบลกกโก เป็นประธานการแถลงข่าวโครงการสืบสานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะวันออกพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางกฤษณาสิทธิราช วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี นางอารีพฤกษภาพการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานลพบุรี ผู้แทนการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรี กรมรบพิเศษ เรือนจำกลางจังหวัดลพบุรี สถานศึกษา พร้อมบริษัทห้างร้านในพื้นที่ตำบลกกโก ร่วมแถลงข่าว ซึ่งงานดังกล่าวนั้นกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดดงน้อย อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ด นาฬิกา พุทธศาสนิกชนทุกท่าน จะได้ร่วมพิธีตักบาตรเทโวโรหณะ พระภิกษุสงฆ์ สี่สิบ รูป ภายใต้แนวคิดตักบาตรข้าวต้มลูกโยน ข้าวสารอาหารแห้ง ยารักษาโรค ชมขบวนแห่เทวดานางฟ้า มหาศรัทธา บูชาพระพุทธไสยาสน์ที่มีความยาว สี่สิบห้า เมตร กว้าง สี่ เมตร และสูง สิบหก เมตร ซึ่งเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป รวมถึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามวิถีไทยวิถีพุทธ เนื่องในเทศกาลวันออกพรรษา ซึ่งมีพระสงฆ์จำนวน สี่สิบ รูป ได้เดินลงมารับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนที่มายืนรอใส่บาตรกัน พร้อมด้วยขบวนนางรำสีกกโก และวงดนตรีมโหรีสุดอลังการ ชมการแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์ ช็อปไปกับตลาดวัฒนธรรมกกโก พบกับอุ้มพลัทธานิชแป้นจันทร์ มิสแกรนด์ลพบุรี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยมีพระครูสิริธร หลวงพ่อสารัน เจ้าอาวาสวัดดงน้อยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์สำหรับการตักบาตรเทโวโรหณะหรือการตักบาตรเทโวจะจัดขึ้นในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดหลังจากวันออกพรรษาแล้วหนึ่งวัน เพื่อระลึกถึงวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กลับมายังโลกมนุษย์หลังจากเทศนาอภิธรรมปิฎกโปรดพุทธมารดาในเทวโลก โดยพุทธศาสนิกชนจะมาร่วมทำบุญใส่บาตรพระพุทธเจ้าด้วยข้าวสารอาหารแห้งและอาหารสดขนมนมเนยและดอกไม้ธูปเทียนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและสืบทอดพระพุทธศาสนาและได้กระทำสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ทางวัดดงน้อยของเรานะครับตำบลโกโกเราได้จัดงานประเพณีตักบาตรเทโวขึ้นนะครับโดยบริเวณตรงนี้นะครับเป็นสถานที่จัดงานนะครับในงานก็จะมี ตรงบริเวณทาง พระนอนใหญ่ของเรานะครับเราก็จะมีเป็นเนรมิตเป็นสวรรค์นะครับจะมีหมอกควันอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เมื่อประตูสวรรค์เปิดมาก็จะเป็นขบวนของเรานางฟ้าเทวดานะครับแล้วก็มีเสลี่ยงพระนะครับแล้วก็มีบาทใหญ่นะครับแล้วก็จะมีพระพุทธรูปด้วยกันสี่ สี่สิบรูปเอ้ยมีมีพระสี่สิบรูปด้วยกันนะครับ ก็แบ่งเป็นสองแถวแถวละสี่แถวละยี่สิบรูปนะครับ ก็จะเดินลงมานะครับในขบวน ก็จะมีการเดินขบวนมาจนสุดงานแต่ว่าที่สำคัญก็คือ คนที่มาตักบาตรทุกท่านนะครับจะนั่งนะครับจะนั่งแล้วก็ จะนั่งตักบาตรกันนะครับเพื่อที่จะให้ได้เห็นรูปขบวนอันสวยงามของขบวนแห่ของเราได้อย่างชัดเจนนะครับยังไงขอเรียนเชิญนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโกโกนะครับชาวจังหวัดลพบุรีแล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงกันนะครับมาร่วมงาน ประเพณีตักบาตรเทโวที่วัดดงน้อยของเรานะครับแล้วก็ร่วมกัน ซื้อ จับจ่ายใช้สอยนะครับเพราะว่าเราจะมีตลาดวัฒนธรรมอยู่ด้านหลังด้วยนะครับก็ เชิญเชิญทุกท่านนะครับได้มาร่วมงานกันโดยพร้อมเพรียงกันครับขอบคุณมากครับ
วันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ มาตักบาตรเทโวข้าวต้มลูกโยนและข้าวสารอาหารแห้งกันนะคะ ที่วัดดงน้อย ตำบลกกโก อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน